สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Easy Run นะครับ วันนี้ อี พี ที่สามนะครับ เรามาเปิดคลิปกันนอกสถานที่นะครับ เราอยู่กันที่บึงหนองบอนนะครับ แล้วก็วันนี้จะมารีวิวคู่นี้เลยนะครับ Adidas Adizero Pro นะครับ หลังจากที่ผม unbox Adizero Pro ไปนะครับ ก็ได้ทดลองใช้มาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้เราจะลองวิ่ง สิบเค ดูนะครับ วันก็ได้เวลาเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
A few minutes later.
โอเค ไปกันเลยครับ ฝนตกครับ ยางแตกเลย ไม่ถึงสิบโล ขาดไปสอง เหนื่อย จะมาแก้มือรอบที่แล้วนะครับ ที่เรา ดี เอ็น เอฟ ไปนะครับ ทำไม่ถึง สิบ กิโล แปดโลแล้วเหลืออีกสองโล สิบกิโล ห้าสิบนาที ห้าสิบเอ็ดวินาที Adizero Pro คู่นี้นะครับ ก็ได้ลอง test ไปบ้างแล้วนะครับ ทั้ง ห้า โล สิบ โล อย่างในคลิปที่จบไปเมื่อกี้นะครับ ซึ่งผมก็ไปลอง test มา โดยรวมแล้วผมตั้งความหวังไว้กับรองเท้าคู่นี้สูงเหมือนกันนะครับ แต่พอไปลองของจริงแล้วใช้งานในการลองวิ่งลอง test แล้วมันก็ ทำให้รู้สึกว่ารองเท้าคู่นี้มันไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่นะครับ ก็ทำให้ ที่คาดหวังไว้มัน fail นิดหน่อยนะครับ เพราะว่าตั้งความหวังไว้กับรองเท้าคู่นี้ว่ามันต้องช่วยในการ ลดแรงในการวิ่งของเราลง แล้วก็ทำให้เราวิ่งได้ไวขึ้นกว่าเดิม ซึ่งมันอาจจะเกิดจาก character ของรองเท้าที่มันวางมาใน racingflat ไม่ได้เป็นตัว Rocker Shape แบบที่คุ้นเคยใน Vaporfly Next Percent นะครับ มันก็ทำให้ รองเท้ามันไม่ช่วยเราผลักไปข้างหน้าแบบนั้นนะครับ เพราะว่าทรงรองเท้าไม่ได้ออกแบบมาแบบนั้นนะครับ ซึ่งจากการคาดหวังไว้มันก็คิดว่ารองเท้าคู่นี้มันจะต้อง ทำให้ ความเร็วเราเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ช่วยให้เราวิ่งสบายขึ้นแต่ความจริงแล้วมันก็ไม่ใช่เลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นรีวิวกันทีละส่วนเลยแล้วกันนะครับ อย่างส่วนแรกเลยผมเริ่มที่ upper เลยนะครับ upper ตัวนี้ถ้าให้คะแนนเต็ม สิบ นะครับ ผมให้อยู่ที่ เก้า ก็ชอบ upper อยู่เหมือนกันนะครับ upper มีความโปร่งดีนะครับ แล้วก็กระชับเท้าดี เบาสบายดี ระบายอากาศได้ดีนะครับ แต่ว่าที่มันไม่เต็ม สิบ ก็เพราะว่ามันอาจจะเกิดจากตัว upper มันแคบไปนิดนึงนะครับ หน้ารองเท้ามันแคบไปนิดนึงทำให้เวลาวิ่งไปนิ้วก้อยผมมันจะมีการสีกับมุมรองเท้าอยู่นิดนึงนะครับ อาจจะเกิดจากเท้าผมบานด้วยนะครับ แต่ว่าเท้าบานก็ใส่ได้นะครับ คู่นี้ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ แต่มันจะมีอยู่นิดนึงที่ว่าวิ่งไปสักพักหนึ่งอาจจะเกิดการเสียดสีแต่ก็พอทนได้อยู่นะครับ ผมชอบเลยนะครับสำหรับผ้า upper เป็น Celermesh ตัวนี้นะครับ จุดต่อไปที่ผมจะรีวิวนะครับ ก็คือตัว insole นะครับ insole สำหรับตัวนี้ insole ผมไม่ค่อยชอบเลยนะครับ เต็มสิบผมให้แค่ห้าแค่นั้นนะครับ ตัวนี้เพราะว่ามันรู้สึกว่ามันลื่นนะครับ เวลาวิ่งไปแล้วอ่ะมันมันรู้สึกร้อนฝ่าเท้าเลยนะครับ มันอาจจะเกิดมาจากการที่มันมีแผ่นคาร์บอนรองอยู่ใต้ insole เลย แล้วก็ทำให้มันส่งแรงมาที่ฝ่าเท้า หรือไม่ก็เกิดจาก แต่ว่าผมว่าหลักๆอ่ะมันเกิดจากที่มันลื่นครับ พอมันลื่นเสร็จ มันทำให้การวางเท้ามันไม่ค่อย smooth ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ในการวิ่งไปนะครับ พอวิ่งไปแล้วมันรู้สึกร้อนฝ่าเท้าเลยนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีนักวิ่งหญิงท่านหนึ่งนะครับ ที่พี่เขาบอกไว้ว่าถ้าเราถอดแผ่น insole แล้วก็เปลี่ยน insole ตัวอื่นเข้าไปแทน มันทำให้อาการร้อนฝ่าเท้าอันนี้มันลดลง แล้วก็ไม่ค่อยรู้สึกร้อนฝ่าเท้า อันนี้ถ้าใครที่มีรุ่นนี้อยู่แล้วจะลองถอดแผ่น insole ออกนะครับ แล้วก็เปลี่ยนตัวอื่นเข้าไปแทน น่าจะลดปัญหาตัวที่มันลื่นลงได้นะครับสำหรับตัวนี้ก็นั่นแหละครับ อย่างที่บอกมันไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ อาจจะเพราะมีแผ่นคาร์บอนที่มันมันรองอยู่ใต้ insole ด้วยก็ได้นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ จุดต่อไปที่จะรีวิวนะครับ มากันที่ตัว midsole นะครับ midsole อย่างที่บอกไปนะครับ เคย unboxing รองเท้าคู่นี้ไป midsole จะมีตัวโฟม Lightstrike นะครับ บวกกับ Boost ที่ช่วยให้ความรู้สึกนุ่มเด้งดีนะครับ มีความนุ่ม มีความ support ดีนะครับ แล้วก็เด้ง เวลาวิ่งไปเรารู้สึกได้เลยว่ามันจะเด้งกลับคืนมานะครับ ทำให้แบบรู้สึกได้เลยว่าส้นเท้าเราแบบเกือบถึงก้นนะครับ ก็ถ้าถ้าวิ่งใน pace ต่ำๆจะรู้สึกเลยได้ว่าตัว midsole ตัวนี้มันมันเด้งนุ่มเด้งดีนะครับ แต่ถ้าจะให้นิยามว่ามันดีดไหมผมว่ามันไม่ค่อยดีดเท่าไหร่นะครับ ถ้าดีดถ้าดีดแล้วความหมายคือการที่เพิ่มช่วงก้าวของเรานะครับทำให้แบบ เราก้าวได้ยาวขึ้นแล้วตัวนี้ผมว่ามันทำไม่ค่อยได้นะครับด้วยน้ำหนักมันค่อนข้างที่จะมากนะครับเมื่อไปเทียบกับตัวอื่นแล้วผมว่าตัวนี้น้ำหนักสู้ไม่ได้เลยนะครับมีความหนักเวลาเราวิ่งไปแล้วมันรู้สึกว่ายิ่งเราหมดแรงแล้วนะครับมันยิ่งทำให้แบบรู้สึกว่ายกขาไม่ค่อยขึ้นอุ้ยทำไมรองเท้ามันหนักจังนะครับมันทำให้วิ่งไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะครับสำหรับตัวนี้นะครับอ่าเดี๋ยวกลับมาที่ประเด็นตัวไอตัว เพิ่มช่วงช่วงก้าวในการวิ่งด้วยนะครับอาจจะเป็นเพราะว่ารองเท้าไม่ได้เป็น rocker shape ด้วยนะครับมันทำให้แบบผลักแล้วก็ ส่งไปข้างหน้าเพิ่มช่วงก้าวมันทำได้ไม่ค่อยดี การ การดีดมันก็เลยทำให้แบบ ไม่ค่อยดีด ส่งให้เราไปข้างหน้าเท่าไหร่นะครับทำให้แบบ ระยะก้าวของเรามันมันได้เท่าตัวปกตินะครับรองเท้าเท่ากับรองเท้าทั่วไปไม่ได้เพิ่มช่วงก้าวขึ้นแต่ว่าสำหรับรอบขาแล้วตัวนี้ทำให้รอบขามาได้นะครับการที่แบบ ดีดเพิ่มช่วงก้าวของเราตัวนี้ผมว่ามันไม่ค่อยดึง performance จุดนี้มาเท่าไหร่นะครับทำให้แบบไม่ค่อยสนุกในการวิ่งเท่าไหร่บวกกับน้ำหนักที่มันเยอะด้วยนะครับทำให้รองเท้าคู่นี้ใส่วิ่งไปแล้วมันไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะครับ อันนี้อาจจะสอบไม่ผ่านเลยสำหรับตัว midsole นะครับ คะแนนเต็มสิบผมให้ ตัวนี้ผมให้แปดแล้วกันนะครับสำหรับ midsole นะเต็มสิบผมให้แปด มันยังวิ่งไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะครับ จุดสุดท้ายที่ผมจะรีวิวนะครับ เอาโซนะครับเอาโซนี่เดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะ ผมใช้วิ่งไปประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ โลแล้วนะครับให้ดูนะ จุดนี้มันก็ยังไม่ค่อยสึกเท่าไหร่นะครับนี่ยังไม่ค่อยรู้สึกถึงว่ามันสึกไปเท่าไหร่ทนทานใช้ได้เลยทีเดียวนะครับเป็นยาง Continental นะครับแล้วก็ด้านล่างจะเป็น Adiwear ยาง Adiwear มีดอทตรงนี้ ก็โอเคนะครับสำหรับความทนทานใช้ได้เลยทีเดียวนะครับตัวนี้ จะให้คะแนนตัว outsole แล้วผมว่า อันนี้ผมชอบเลยทีเดียวนะครับลื่นก็ไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่นะครับเวลาเจอฝนเวลาเจออะไรเงี้ยก็ให้ ให้คะแนนจุดนี้ไปที่เก้าเต็มสิบเลยแล้วกันนะครับจุดนี้ชอบอยู่เหมือนกันนะครับ โดยรวมๆแล้วนะครับสำหรับรองเท้าคู่นี้ถ้าผมจะให้คะแนนในการรีวิวเต็มสิบแล้วนะครับ เจ้าตัวนี้ผมให้อยู่ที่ เจ็ดจุดห้า แล้วกันนะครับ เจ็ดจุดห้า สำหรับเจ้าตัวนี้คะแนนก็จะไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับอย่างที่ผมบอกมันใส่ไปแล้วมันสำหรับผมนะย้ำเลยนะครับว่ามันเป็นมันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวที่ผมได้ไปลองรองเท้าตัวนี้มานะครับผมว่า มันวิ่งไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะครับแล้วก็ ไม่ค่อยช่วย save แรงเราเท่าไหร่นะครับในการวิ่งมันเลยทำให้แบบ ไม่ค่อยมันเท่าไหร่จะใส่เป็นรองเท้าซ้อมทุกวันก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ จะใส่เป็นรองเท้าแข่งมันก็ยังไม่สุดนะครับสำหรับผมนะอาจจะเป็นเพราะว่ารองเท้านี้มันเหมาะกับคนที่มันเป็น ขาแรงอยู่แล้วนะครับมีกล้ามกล้ามเนื้อในการ วิ่งอยู่พอสมควรนะถ้าใส่รองเท้าคู่นี้อาจจะสนุกก็ได้นะครับแต่ สำหรับผมแล้วว่า มันยังไม่สุดสำหรับสายคาร์บอนตัวนี้นะ แต่ถ้าใครที่ชอบรองเท้าสาย racingflat นะครับ ชอบไม่ได้นุ่มมากอ่าไม่ได้มีความสูงของโฟมมากนะครับแล้วจะหาตัวที่มันเป็นคาร์บอนอยู่ด้วยอย่างเงี้ยตัวนี้ก็น่าลองนะครับสำหรับนักวิ่งที่ต้องการรองเท้าที่เป็นแผ่นคาร์บอนในแนว racing flat ตัว Adidas Adizero Pro อาจจะตอบโจทย์กับท่านที่ต้องการหารองเท้าประมาณนี้อยู่นะครับ โอเคทั้งหมดก็คือการรีวิวของผมนะครับสำหรับการที่ได้ไปลองรองเท้าคู่นี้มาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปรีวิว Adidas Adizero Pro คู่นี้นะครับฝากติดตามกด Subscribe ช่อง Easy Run ไว้ด้วยนะครับแล้วตอนท้ายผมจะมีรองเท้าคู่ที่ผมจะไป Unboxing คู่ถัดไปนะครับแวบๆให้ดูด้วยนะครับยังไงขอบคุณมากนะครับที่ติดตามการรีวิวรองเท้าคู่นี้ของผมนะครับขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ